เป็นอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ แถมยังเป็นพระเอกที่เป็นลูกรักของช่องเจ็ดอีกด้วยนะคะสำหรับอ๊อฟชนะพล แม้ว่าจะอยู่วงการบันเทิงมานานถึง 16 ปี แต่กระแสไม่เคยตก ล่าสุดอ๊อฟชนะพลก็ถูกแฟนคลับแห่ชมว่ามีใบหน้าเด็ก แถมตัวจริงยังหล่อกว่าในจออีกด้วย โดยคอมเมนต์ต่างๆนั้นถูกแชร์ต่อกันใน TikTok มากมายไม่ว่าจะเป็น หล่อมากครับนิสัยดีมาก ผมเป็นรปภ.อยู่หมู่บ้านพี่เขา หล่อกว่าตอนเล่นละครอีก ตัวจริงคือลูกรักพระเจ้าหล่อกว่านี้ล้านล้านเท่า สำหรับอ๊อฟชนะพลนะคะแสดงละครเรื่องแรกรับบทเป็นโอฬารในละครย้อนยุคนางทาสจากบทนี้ทำให้อ๊อฟชนะพลได้รับรางวัลดาราดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม จากการประกาศรางวัลท็อปอวอร์ด 2008